ครับ สวัสดีครับ วันนี้ทางเพจพุทธโฟร์วิลไลฟ์นะครับ จากร้าน Perfect Auto Car 1 นะครับผมจะพาลูกค้าทุกคนมาดูงานหลังบ้านนะครับ ว่ารถทุกคันเนี่ยก่อนที่เราจะส่งมอบให้ลูกค้าเนี่ย เราเก็บงานให้ทุกคันนะครับ โดยเฉพาะรถ 4 wheel นะปัญหาที่ต้องเจอกันทุกคันนะ เกี่ยวกับระบบขับเคลื่อนล้อหน้านะครับผม มันต้องดังเพลามันต้องขาดเดี๋ยวเราพามาดูกันว่าเราเปลี่ยนให้จริงทุกคันนะครับ ลูกค้าทุกคนเนี่ยที่ซื้อรถ 4 wheel กับเราเนี่ย เรื่องระบบขับเคลื่อนล้อหน้าเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลย 4 wheel ที่ร้านเราทุกคัน จับทุกคันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสุดต้องไม่มีดังนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมกันเลย เดี๋ยวพาไปดูครับ ว่าเราเปลี่ยนอะไรกันบ้างคันนี้ โอเค อันนี้ก็เป็นพามาดูงานหลังบ้านของเรานะ รถทุกคันที่เราขายเนี่ย เราเก็บงานตรวจเช็คสภาพให้ทุกคันก่อนขายนะครับ อย่างเจ้าลำนี้เนี่ยเป็นไททันเครื่อง 3.2 นะครับ 4 wheel นะครับผม เป็นปัญหาที่ลูกค้าทุกคนต้องเจอนะ เรื่องเกี่ยวกับระบบขับเคลื่อนล้อหน้ามีปัญหา เช่น เพลาขับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดังเพลาขาดนะครับผมนี่ทางเราลื้อออกมาทุกคัน ตรวจเช็คสภาพเช็คช่วงล่างให้หมดทุกคันนะครับ เจ้าคันนี้เนี่ย เพลาขับหน้าดังนะครับ เราไม่มีการซ่อมนะ เราทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าหมดทุกคันนะ อันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เราต้องทำการตรวจเช็คสภาพให้ลูกค้าก่อน ทุกคัน ก่อนจะทำการสปานะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของเพลาขับเคลื่อนล้อหน้านะครับผม คือเราย้ำนะ เราเปลี่ยนให้ใหม่ ทุกคันนะครับ ไม่มีการซ่อมนะ บางที่เนี่ย อาจจะซ่อมแค่หัวเพลานอกนะ เพราะส่วนมากเนี่ย จุดที่มีปัญหาเนี่ย ก็จะเป็นหัวเพลาทางด้านนอกนะครับผม ทางนี้อันนี้คือด้านนอกนะ นะครับ เพลาขับหน้าดังเกิดจากอะไรนะครับ หนึ่งด้วยอายุตามการใช้งานนะครับ จาระบีทางด้านในเนี่ยมันแห้งนะครับ หัวเพลาลูกปืนสึกกร่อน เวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันก็ทำให้เกิดเสียงแก๊กแก๊กแก๊กได้นะครับ แต่ทางเราไม่มีการเปลี่ยนเฉพาะจุดนะ ถ้าเป็นเรื่องระบบขับเคลื่อนเนี่ยเราให้ความสำคัญมากนะครับ เราเปลี่ยนให้ยกเส้นเลยนะครับ อันนี้แกะกล่องใหม่ ๆ เลยนะครับ เปลี่ยนเพลาขับหน้าเสร็จเนี่ย เราจะตรวจเช็ค ช่วงล่างให้ลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็ระบบเครื่องยนต์ทุกอย่างนะ เราจะตรวจเช็คให้หมดนะครับ เรื่องความร้อนเรื่องอะไรเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย เรามีช่าง ผู้ชำนาญการนะครับประจำอยู่ที่ร้านของเราเลยนะครับผม รถทุกคันเราต้องทำการตรวจเช็คให้ทั้งหมดนะครับ สายโฟสบายใจได้นะออกจากร้านเราไปเนี่ย พร้อมลุยทุกคันไม่ต้องห่วง เปลี่ยนใหม่ยกเส้นเท่านั้นนะครับไม่มีการซ่อม เพื่อให้พอขายนะ เราใส่ใจทุกรายละเอียดนะ ช่วงล่างดังช่วงล่างไม่ดี เรา service ให้นะครับไม่ต้องห่วงเลยพามาดูคร่าวๆกัน กับเจ้าไททัน 3.2 4 wheel 4 ประตูคันนี้นะครับ อันนี้ทางช่างนะครับผู้ชำนาญการนะครับที่อยู่ร้าน Perfect Auto Car ก็กำลัง ทำการใส่ เพลาขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ เส้นใหม่ เข้าไป ถ้าว่ากันด้วยรถ 4 wheel อันนี้ก็คือหัวใจหลักนะ ถ้าระบบขับเคลื่อนล้อหน้าไม่ดีเนี่ย ก็หมดกันเลยทีเดียวนะครับ
จริงเอาเสียบแล้วจริงก็ลองดันเข้ามาว่า มันตรงอ่ะ
เรา service ให้นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยอ่ะพามาดูคร่าวๆกัน กับเจ้าไททัน 3.2 4 wheel 4 ประตูคันนี้นะครับนี่ยังไม่ได้ล้างนะ ล้างออกมาเดี๋ยวทำการสปานะ สวยแวบเลยคันนี้ โอเคสำหรับวันนี้เพจพุทธโฟร์วิวไลท์ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ